สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนเด้อจ้า เจ๊ดวงก็สิได้มาอัปเดตข่าวสู่พี่น้องฟังอีกแล้วพี่น้อง ล่าสุดพี่น้องที่ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะ เพิ่นได้ไปเล่นคอนเสิร์ตอยู่ทางชลบุรีพี่น้อง อยู่อันเซเว่นข้างขนส่งหนองใหญ่ว่าซั่นว่า ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ประทับใจคัก ประทับใจแน่อีหลีพี่น้อง ก็คือแบบว่าไปเล่นคอนเสิร์ตฝนตกพร้อม เอฟซีก็ยังมาหนาแน่นขนาดนี้ เพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่รู้ว่าสิเว้าคำใดออกมาแล้ว ก็คือประทับใจมาก เอาจริงๆ คือช่วงนี้หน้าฝน แล้วงานยังต้องเก็บบัตรอ้อมสังกะสี เพื่อมาชมคอนเสิร์ตพวกเราโตเกียวมิวสิค ผมละดีใจสุดๆ บ่รู้ว่าสิเว้าสิว่าคำใด เพิ่นก็ว่าจั่งซี้พี่น้อง ขนาดฝนตกปรอยๆ ตลอดมา ยังมาแน่นขนาดนี้ ผมสัญญาว่าสิพัฒนาโตเกียวให้ดีขึ้นในทุกๆ มื้อ ให้สมกับเอฟซีแฟนคลับเมตตาพวกเฮา เพิ่นก็ว่าแบบนี้พี่น้อง ก็คือแบบซึ้งประทับใจเนาะ เห็นเอฟซีโตเกียวมิวสิค เอฟซีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ป๊าด มาถ่ามารอเพิ่นขนาดนี้เนาะ เพิ่นก็ปลื้มใจคักพี่น้อง เพิ่นก็ภูมิใจคัก เพิ่นก็เห็นเอฟซีมาให้กำลังใจหลายคักเนาะ ขนาดฝนตกปานนี้ เอ้า เขาเจ้าก็ยังถ่าเบิ่ง เขาเจ้าก็ยังแบบรอให้กำลังใจโตเกียวมิวสิคพี่น้อง ขนาด เอ้า เฮาบ่ได้ไปนำเขาเจ้าเนาะ เบิ่งภาพ เบิ่งพี่น้อง พี่น้องว่าสุดยอดคักบ่ เอา ในขณะที่ฝนตกปรอยๆ เอ้า บางเทื่อเฮาไปฝนตก เฮาก็อาจสิแบบ โอ๊ย บ่เบิ่งแล้ว บ่ถ่าเบิ่งแล้ว อันนี้ เอ้า เขาเจ้าก็ยังถ่า เขาเจ้าก็ยังรอ เขาเจ้าก็ยังอยู่เต็มพื้นที่เพื่อให้กำลังใจโตเกียวมิวสิคพี่น้อง น่ารักคัก น่ารักเทิงแฟนคลับ น่ารักเทิงศิลปินโตเกียวมิวสิคพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ทั้งศิลปินโตเกียวมิวสิค ทั้งวงโตเกียวมิวสิค ก็สิอยู่คู่คนไทยไปตลอดพี่น้อง ถึงขนาดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นออกมาสัญญาเลยล่ะว่าเพิ่นสิพัฒนาโตเกียวมิวสิคให้ดีขึ้นคักกว่านี้ ให้ดีขึ้นในทุกๆ วันพี่น้อง เฮาก็มาเป็นกำลังใจคอยผลักดันให้ทางโตเกียวมิวสิคปังๆ ยิ่งๆ ขึ้นไปพี่น้อง แน่นอนว่าล่ะเนาะ โตเกียวมิวสิคสิอยู่ได้กะเพราะว่าเอฟซีโตเกียวมิวสิคสนับสนุนขนาดนี้ล่ะพี่น้อง แล้วสิ่งสำคัญก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นพัฒนาต่อยอด บ่เคยหยุดบ่เคยหย่อนพี่น้อง เพิ่นกะบริหารวงเต็มที่ออกมาดีที่สุด เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับชมเนาะ เพื่อชาวเอฟซีโตเกียวมิวสิคทุกท่านจ้า เจ๊ดวงก็เลยเอาข่าวมาเว้าสู่พี่น้องฟังล่ะพี่น้อง พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งแล้วพี่น้องรู้สึกแบบใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อจ้า คอมเมนต์ให้กำลังใจทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทางโตเกียวมิวสิคได้เลยจ้า มื้อนี้เจ๊ดวงก็ได้เอาข่าวมาฝากพี่น้องส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟัง เจ๊ดวงก็สิเอามาฝากใหม่เด้อ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เจ๊ดวงแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า